สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
สบายดีป้าลุงพี่น้อง ซื้อขยางมาด้วย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกๆท่านเด้อ ทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศพบกับช่องของแทนคือเก่าเด้อจ้าป้าลุง เมื่อนี้ก็พากันเลาะป่าเลาะโคกอีกคือเก่าหาอยู่หากินตามธรรมศาสตร์หลังจากหวยออกเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลังจากหวยออกก็บ่ถือหวยเนาะ ว่าสิพอได้อันค่ารถกลับบ้านก็ฮอดบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันมาหาแย่ไข่มดแดงตามป่าตามดงคือเก่าพี่น้อง หลังจาก รุ่นหวยแล้วเนาะเสร็จงานไปที่เรียบร้อยก็ยังบ่ได้แล้วปานใด พูนลูกชายหาปูปลามันเข้าไป หลังจากมันก็ หากินพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน ลืมเอาถุงยางมาใส่ผักกระโดน
แม่มันทำปวดเนี่ย
ห่วยปวดเหนียวอะซะ ส่งมาคือใส่อันนั้นน่ะห้างแรก โอ้ยพี่น้องห้างแรกแหกมัน ไข่ตึงเลยพี่น้องพี่น้อง มื้อนี้สิได้กินก้อยไข่มดแดงให้ FC เบิ่งเลยแหละโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าย โอ้ยตึงตึง โอ้ยพี่น้องตึงคักอะลี โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องไข่ขาวๆนะเห็นบ่ อ้าย เอามันเบิดเด้อเหียน
พ่อเอาเบิดเบิดเด้อพ่อ
เออเอามันเบิดเด้อพ่อ หลังจากพ้นตกพี่น้องไข่กระตึง เอามันเบิดเฮ้ย
คนมา
ยังโคอีคูลงโคบๆอยู่
แล้วมือนี่ มันรุด
เหาะสนามบีบาเขาพี่น้อง
อีดามคืนนี้ก่อนเลยอีดาม
เหาะสนามบิน บอนนี่ห้างลายแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิไข่ให้บ่มันสิไข่ตรงให้บ่เนาะ
มานี่ก่อน
ไข่ตรงแล้วเฮ้ย อ้าย
อีดามมานี่ก่อนได้ไหม อีดามมานี่ก่อน
ไข่พี่น้อง โอ้ยค่อยๆค่อยๆ โอ้ย แต่ว่ามันอยากแตกเด้พี่น้องเพราะว่าแย่ใส่อันคุแล้วมันอยากแตกเพราะว่าหยัง มันบ่คือแย่เฮาแย่ใส่กระตาเนาะ พี่น้องย่างเลาะหา ให้พ่อเพิ่นจัดการเองพี่น้องเอ้ย นั่นแหละหาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ มันก็คล้ายๆ บ้านเฮาเลยเนาะ อันพวกอันโคราชอีสานนี่ก็ได้ หางานได้จ้ะ
มีทางตื่นเนาะ
สั่วถิ่มคักค่ะ สั่วถิ่มคักถิ่มแน่แต่พ่อมึง <laughs> พ่อแพทย์แย่สั่วบาทเดียว คูโคบเลย
ทางตื่น
พี่น้อง ดอกคูณจะแม่นมันงาม
เออ แม่ดอกไม้นี่
ดอกคูณเอาไหม
ฮะ
จะเอาไหม ใกล้สิฮอดสงกรานต์ คือสิหนัก คือสิไข่เลย หนักอยู่ อย่าแต่ห้างใหม่แหละ หนานไข่ ไข่ อือหือ พี่น้อง มีแต่ไข่ยั่วๆ เลย
รังที่หก แม่มาเจอแล้วรัง
ไหนลูก
รังน้อย
ห้องกระเฮ็ดกับไข่ สั่วเข้าไป อือหือ มีแต่ไข่พี่น้อง ไข่ก็บ่หลาย
ป๋า ป๋า
พอไปย่างก่อน นี่แหละพี่น้องชีวิต โอ้ เจ้าหน่อยจันเตะซะตอน อันนี้ลูก ตออ้อยนี่ บ่เห็นบ่ ตออ้อยชับลูกชับหลานนะ คือค่อยย่างติแหละ มานี่ก็บ่ได้ไกล ไกลเติบเลยพี่น้อง ประมาณกิโล 2 กิโลนี่แหละ ย่าง นั่นเด้ คุบหนู เจ้า เมียงคุบหนู มีแต่แม่ ตัวใดมันสูงเพิ่นเอาบ่ได้พี่น้อง เพิ่นมีแต่ห้างใหญ่ๆ เพิ่นเอาบ่ได้ อยู่สูงโพดเนาะ มันก็เลยเอาบ่ได้ กลับมาบ่อนเก่าอีกแล้วพี่น้อง พออัน ปลาหลายหลายพี่น้องเอ้ย
โดนแกง
ปลาค่อเลี้ยงลูกบ่เฮ้ย
ฮะ ใคร ใครแม่
จักแล้ว เว้าไปเลย
ใครแม่
น้องสามหางใหญ่ๆ นี่รอลุ้นพี่น้อง ว่ามันจะไข่ให้ไหมพี่น้องเนี่ยพวกสามหางสี่หาง หางกระปอกกระแปกบ่ฮู้มันสิไข่ให้บ่ ไข่อยู่เฮ้ยทางนั้นนะ
คูโคบ
คูโคบนี่หมายความว่าแนวใด คูโคบนี่หมายความว่าแนวใด เหี่ย เหี่ยหรือไข่
โอ้ย ตะปูก็ออกได้ไปได้บาท
อันเด้มันก็ไข่อยู่ อ้า พ่อมึง โอ้ย กะคู่ก็จะบ่ฮู้กะคู่สิเอาออกได้หรือบ่ได้ อือหือพี่น้องแท้สัวแท้ ไข่บ่เฮ้ย ไข่อยู่ไข่ครับไข่บ่ตึงเนาะ สัวมันเบิดเด้อ ครับ
ไป
ฝนตกมันก็เริ่มเฮ็ดห้างแล้ว กบยังเด้ บ่ไข่พี่น้องไข่อยู่บ่
อายุไปไป
ไข่ไฟ เก็บผักกระโดนพี่น้อง ผักกระโดนขาวมันบ่ผาดเด้ เห็นนะนี่คิดอยากกินจำป่าบ้านเฮานะพี่น้อง มาเก็บกับลูกชายพ่อเพิ่นไปทางหนึ่ง จะพ่อเพิ่นเมื่อทางใด
มันทำขาดมาได้
มาเร็วมา
มันทำขาด ได้
ไข่บ่เฮ้ย อ้าพี่น้องแดดๆมาย่างตากแดดอุ้ยหางบักใหญ่นะเฮ้ย พูนพู หมดแดงกะกัดพี่น้องอากาศร้อนนี่กัดแล้วโพงหมดได้พี่น้องเอ้ย เฮาผัดบ่ได้มีแป้งจะซื้อแป้งยังมาใส่เห็นเขา เวลาไปแย่แล้วเขาเอาแป้งคูใส่ อ้ายไข่ใหญ่นะคะเฮ้ยแม่ลายแต่ โอ้ยเมื่อก็เพื่อสิไล่แม่มันอีกพี่น้อง สองห้างไปได้เอาห้างนั้นนำ ขนาดเฮาผู้บ่ได้แย่เฮายังกัดเฮายัง อันนั้นเลยพี่น้องเอ้ยพ่อเพิ่นผู้แย่กระเต็ก โป้ ให้แม่มันออกก่อนเฮ้ยย่ามองฮะ มึงในผู้พี่น้อง <laughs> ให้มันเอาออกรถไข่น้อยนะ ให้มันเฮ็ดใหม่ เดี๋ยวแม่มันออกก่อนพี่น้อง อ๋อพี่น้อง ผู้ลูกชายก็เคาะ นักแม่มันหรือนักไข่วะสะพ่อเพิ่นน่ะ นักแม่หรือนักไข่
คุณเถิงแล้วดีกว่า
เอาอันนั้นเคาะเคาะเอาน้ำมันละมาห้ำเคาะออกติ โอ้ยพี่น้อง
น้ำเคลียร์ก่อน
โอ้ยผู้ลูกชายกับพี่น้องได้หลายเติบเลย ไข่มัน พี่น้องเฮาก็สีได้
เป่าทีละอุดเป่าทีละเลยเย้
อันนะ ได้หลายเติบเกือบ
ได้เย้
เป็นถ้วยผู้จักเลยพี่น้องเดี๋ยว น่ะพี่น้อง ได้หลายเติบ มื้อนี้มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ได้มื้อนี้นะ บ่ค่อยมีไข่น้อย ปกตินะไข่น้อยหลาย ไข่น้อยหลายหลาย บ่ว่าหยังหลายนะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเข้ารับชมช่อง น้องแทนเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนแหน่เด้อจ้าป้าลุง ก็ขอขอบคุณล่วงหน้า FC ที่เข้ามารับชมติดตามช่องน้องแทนเด้อ ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทน แนวใดก็ฝากกำลังใจให้แหน่เด้อป้าลุง นี่ได้เฮาก็บ่จักสิไปถ่ายหยังก็ถ่ายแบบนี้ให้เบิ่งเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินแนวนี้แล้วจะสิไปหาหยังพี่น้อง มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เด้พี่น้อง แต่แม่มันนะ เห็นบ่พี่น้อง อยู่พื้นผู้ได้ไข่ใหญ่มันนะ ก็สิได้ประมาณถ้วยผู้บ่ได้จักแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง แม่มันเฮาก็ถิ่มพี่น้องเอ้ย ลาก่อนเด้อป้าลุง